และครูทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ อ่าค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะ พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะคะ เชิญพับกบเอ้ยพบกับ ความสนุก
ร้อนจังเลยวันนี้ เป่าปี่สักหนึ่งผลงานเพลงดีกว่า
เสียงเพลงนั่นทำให้หัว ทำทำให้ข้า นั้นจะหล่อเหลายิ่งนะ สเปคเลยอ่ะ เอาไปอยู่ด้วยเลยดีกว่า นางผีเสื้อสมุทรอุ้มพระอภัยมณีลงน้ำไปอยู่ในถ้ำของตน พระอภัยมณี กลัวนางยักษ์มากจึงสลบไป ข้าว่า ข้าต้องแปลงกายกลัวท่านพี่ตกใจ โอ้
พี่เอง
เออข้าอยู่ที่ใดกัน นี่บ้านข้าเองท่านพี่ เฮ้ยเจ้า เจ้าเป็นยักษ์ข้าดูออก น้องตกหลุมรักท่านพี่ตั้งแต่แรกเห็น เจ้าต้องการสิ่งใดจากข้า น้องเพียงต้องการเป็นศรีภรรยาของท่านพี่ ถ้าข้ายอมเป็นผัวเจ้าแล้ว สัญญานะว่าจะไม่จับข้ากิน ข้าสัญญาเพคะ
แต้ม
ต๋อมแปมต๋อมแปม
เจ้าเป็นปลาอะไรนะ ไหน ไหน เจ้าเป็นปลาอะไรนะ เจ้าเป็นปลาอะไร ดูนะครับ
เอ๊ะนั่นตัวอะไรน่ะตัวเป็นคนหางเป็นปลาตัวเป็นปลาหางเป็นคนตัวเป็นปลาหางเป็นคนเอ้ยไม่ใช่จับไปให้ท่านพ่อดูดีกว่า ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อมาดูนี่ตัวอะไร
อ๋อเงือกนะลูกอย่าไปทำร้ายเขานะ
เป็นไม่ด้วยหรือเปล่าไม่เห็นพูด
เปล่านะข้าพูดได้ข้าแค่กลัวอย่ากินข้าเลย ข้าเป็นแค่เงือกสาวตัวแค่นี้ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอกท่าน ปล่อยข้าไปเถอะนะ พวกเราไม่ทำร้าย พระอภัยมณีได้เล่าความจริงให้ลูกฟัง สินสมุทรเสียใจมากที่รู้ว่าแม่ของตนเป็นยักษ์ที่น่ากลัวนะไปจำศีลสามวัน สินสมุทรจะหนีไปกับพ่อด้วยและจะเปิดประตูถ้ำให้ พี่ ท่านพี่ ช่วงนี้ข้าฝันร้ายตลอดเลยเพคะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าอาจจะมีเคราะห์ เจ้าต้องไปจำศีลเอ่อ สามวันจึงจะดีขึ้น ข้าคงคิดถึงท่านพี่แย่เลยแต่ข้าจะไปตามที่ท่านพี่แนะนำ จากนั้นนางเงือกก็มา เฮ้ยไอ้คนทรยศ พูดผีบนเกาะนี้บอกข้าไปทางไหน
ข้าจะช่วยพวกท่านโดยการเสกมนต์ป้องกันเกาะนี้ไม่ให้นางยักษ์เข้ามาได้ โอม
นี่แน่นี่แน่อย่ามาซ่ากับข้า
เจ็บไปทั้ง
ก่อนเถอะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะให้ นักแสดง
นางสาวปตัญชลีสิงโตทองรับบทเป็นคนบรรยายตื่นสายเป็นเรื่องปกติค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนุสราสันดวนรับบทเป็นสิงห์สมุทรทรงจุกครับ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวชุติรันเชิดโฉมรับบทเป็นนางยักษ์เวอร์ชันรายกายค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกิติกานาคแสงรับบทเป็นพระอภัยโทษเอ้ยพระอภัยมณี สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดนีสุขสามรับบทเป็นนางเงือกน้อยลอยไปลอยมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรัตน์สั้นกลิ่นค่ะ รับบทเป็นฤาษีขี่ม้าขาวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเจียบุษค่ะรับบทเป็นผีเสื้อสมุทรชุดสวยค่ะ